สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดบายศรี สิ่งต้องเตรียมก็มีกรรไกร สเตปเปิล ลูกแม็ก ต่อไปก็จะเป็นการฉีกใบตอง ใบตองนี่เราต้องฉีกให้มันได้ขนาดเท่ากันเนาะ นี่ เวลาเข้าง่า มันจั่งเข้าง่าย ต่อไปก็จะเป็นการทำยอดบาย เอ้ย ต่อไปก็ ขอโทษครับ ต่อไปก็จะเป็นการพันนิ้ว ต่อไปจะเป็นการพันนิ้วบายศรีเนาะ นี่ นิ้วบายศรีก็สิเริ่ม เราก็สิเอาเข้าจั่งซี้ วิธีการพันนิ้วบายศรี หักมุมมันให้มันเป็นรูปกรวยจั่งซี้ แล้วเราใช้นิ้วเรานี่สอดเข้าไปแล้วก็ดึงไว้นะครับ นี่จ้ะ นี่ แล้วเราก็หมุนไปเลย หมุนให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการเนาะ นี่ครับ ก็สิได้แบบซี้ ก็สิเป็นแบบนี้เนาะ